กระสุนปืน
ครับเช้านี้เช้าตรู่ของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2554 นะครับ เวลานี้ประมาณ 7:20 น.นะครับ ผมอยู่จุดที่ถนนเส้นจากภูมิสลอนจะไปเส้นบ้านโดนอาวนะครับ แล้วก็จากตรงนี้ไปก็จะสามารถไปที่น้ำตกกลอได้ ถนนเส้นที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ทหารกำลังซ่อมบำรุงถนนเส้นนี้ ซึ่งเกิดจากเหตุการณ์ปะทะกันเมื่อค่ำคืนนี้นะครับ ระหว่างทหารกัมพูชา แล้วก็ทหารไทยทำให้เกิด ร่องขนาดใหญ่หรือว่าหลุมขนาดใหญ่กลางถนนเส้นนี้เลยทีเดียวครับ
นี่วันนี้ถาวรเหรอคะเดินมาแต่ว่าไปแค่ที่อพยพ
ไปเดี๋ยวก็โดนอีก
เดี๋ยวนี้วิธีแล้วเขาบอกว่า
กระเด็นมาแถวนี้
อันนี้กระเด็นมา
กระเด็นมาแล้วกระเด็นมาแถวนี้
อ๋อ ครับครับ อันนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่คือ เศษซากของวัตถุระเบิดที่คาดว่าน่าจะเรียกว่าลูกระเบิด เครื่องยิงลูกระเบิด BM21 นะครับ ตกอยู่ไม่ห่างจากบริเวณจุดที่เป็นถนนแล้วก็เกิดหลุมขนาดใหญ่อยู่กลางถนนนะฮะนี่คือเศษชิ้นส่วน ของเครื่องยิงลูกระเบิดชนิดนี้นะครับคาดว่าน่าจะเป็น BM21 นะครับ ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมแล้วก็ทีมงาน FMTV กำลังตระเวนดูพื้นที่จุดที่เกิดเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างทหารกัมพูชากับทหารไทยในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ บริเวณที่ผมตระเวนกันอยู่ณขณะนี้คือในเขตของพื้นที่บ้านภูมิสลอนนะครับ เราจะพบแล้วว่าหลายหลัก ชาวบ้านเนี่ยได้อพยพออกจากพื้นที่กันแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ ก็เหลือแต่บ้านแล้วก็ถูกปิดไว้แล้วก็สัตว์เลี้ยงจำนวนเท่านั้นนะครับ ภาพที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับเกิดไฟไหม้ป่านะครับ เกิดไฟไหม้ป่านะครับ ไม่ทราบว่าเป็นสาเหตุใดนะครับ อาจจะเกิดจากการปะทะกันสู้รบกันตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบพื้นที่และจุดที่ไฟไหม้ป่ากันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราไปถามคุยกับชาวบ้านกัน
น่าจะเป็น ลูกปืนเมื่อคืนนะครับนี่มารอดักย้ายมันข้ามฝั่งเฉย
แล้ว เดี๋ยวพี่มายืนตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวพูดอัดเสียงตัวเอง ครับพี่เบาเสียงหน่อยได้ไหม นี่ บริเวณที่ไฟไหม้ป่าตรงนี้อยู่ในเขตบ้านอะไรนะฮะ
บ้าน โนนสว่างบ้านโนนสว่างครับบ้านโนนสว่าง
บ้านโนนสว่างซึ่งจะเป็นรอยต่อบ้านภูมิสลอน
ครับผม
นะครับ คาดว่าที่เกิดไฟไหม้ตรงนี้น่าจะเป็นสาเหตุอะไร
น่าจะเป็นมาจากลูกปืนเมื่อคืนนะครับเพราะว่ามาตอนเช้าก็เจอแบบนี้ก็เลยมาดู
อ๋อ อ๋อ
ย้ายมันข้ามมา
อ๋อ
สวนยางของเพื่อน
ครับ
เลยมาดูเฉยๆครับ
อันนี้เพิ่งมาพบเมื่อเช้านี้
ครับผม
ครับแล้วเมื่อคืนนี้ที่มีการยิงปะทะกันเนี่ยบริเวณนี้ก็ถูก
คิดว่าน่าจะถูกครับส่วนมากน่าจะเป็นแถวๆนี้เยอะเพราะ
กระหน่ำยิงด้วย อ๋อ
จากฝั่งที่อยู่ในหมู่บ้านนะ
ครับ
ดังมากเยอะมากเลยฝั่งเนี้ย
อืม
แต่ไม่เข้าหมู่บ้านนะ
ครับผมตอนนี้ได้แจ้งไปทางฝ่ายปกครองอย่างห้าวเกิดไฟั
ไม่เข้า ย งไม่ได้แจ้งครับเรื่องไฟเนี่ย
อ๋อ
พอผมมาดูกันเองครับ
ครับแล้วตรงนี้ก็กลัวว่าจะข้ามไปด้านนี้
ครับผม กลัวเขาคู่ฟ้าข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
และนี่ถ้าข้ามไปนี่มันจะไม่ไหม้บ้านชาวบ้านไปอีกแล้วเนี่ย
คาดว่าน่าจะไม่อะนะ
นี่ดูจากกระแสลมเนี่ยมันจะพัดข้ามถนนฝั่งนี้ได้เหมือนกัน
ครับ ครับผม
ครับและอาจจะอันตรายได้ ตอนนี้ชาวบ้านในเขตบ้านโนนสว่างบ้านพรมสลอน ก็แทบจะไม่เหลือคนแล้วนะฮะใช่ไหม
ครับผมก็มีเป็นบางส่วนที่ชายฉกรรจ์ที่อยู่
ครับ
วงยังหวงอยู่นะครับ
แล้วเมื่อคืนนี้พี่อยู่จุดที่บ้าน
อยู่ในบ้านภูมิสลอนครับผม
ไม่ได้ไปไหนใช่ไหม
ไม่ได้ไปไหนครับ
อ๋อ เมื่อคืนนี้เหตุปะทะกันสำหรับบ้านพลสลอนเนี่ยมีอะไรที่เสียหายหลักๆไม่มี
ไม่มีนะครับไม่มีเลย ครับผม
ครับแต่ว่าจะได้ยินเสียงปืน
แต่ได้ยินเสียงลงข้างๆเนี่ยเยอะ
อืม
แต่ไม่เข้าหมู่บ้านไม่มีเข้าหรอกเพราะผมอยู่นั่งกันจนสว่างอะ
อืม
ไม่ได้หลบได้อะไรอยู่ในกลางทางก็มี
ครับเปรียบเทียบกับตอนปะทะกันวันที่4กับวันเมื่อคืนเนี่ยอันไหนหนักกว่ากันฮะ
แต่ไม่มีเข้า คิดว่าน่าจะเป็นเมื่อคืนน่ะหนัก แต่มันไม่เข้าหมู่บ้าน
หนักคือยิงถี่
ครับ
อ๋อ
มาแต่ละทีนี่ก็
อืม
เป็น10ก็มีอ่ะ
ครับ
20
อืม
แต่ คิดว่าแถวๆนี้แหละที่ไม่ไหม้เนี่ยแล้วฝั่งโน้น
อืมครับผม
แต่ไม่เข้าหมู่บ้าน
ครับ
ไม่มีเข้าหมู่บ้าน
ครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือร่องรอยของเหตุการณ์ปะทะกันจากเมื่อคืนนี้ระหว่างทหารกัมพูชากับทหารไทยนะครับ ไฟที่ไหม้ขึ้นนี้คาดว่าน่าจะเกิดจาก ลูกไฟแล้วก็การยิงกระสุนปืนเข้ามาในเขตฝั่งไทยนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวคงจะได้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกันต่อไปนะครับ เมื่อคืนนี้บ้านเสาธงชัยเป็นไงบ้างฮะ
ปกติครับตกแต่รอบบ้าน
ตกรอบบ้าน
ครับ
ถ้า
ตอนตกที่ตกระบาดเท่านี้บุ้มบุ้มบุ้ม
ครับตกรอบบ้านตกรอบบ้าน
นี่สเก็ตเห็นแต่สเก็ตนี่แต่สเก็ตเขามาครับ
ถ้าเทียบกับวันที่
เออถามเพิ่นครับเพิ่นจักดี
ถ้าเทียบวันที่4นี่กับวันนี้ไหน
รุนแรงกว่ากันครับ
เมื่อคืนแรงกว่า
รุนแรงกว่า
แล้วดูจากอะไรฮะ
ผมก็อยู่นี่ครับ
เสียงมันดังถี่กว่าเหรอ
แมน
อ๋อ ครับแล้วมีไม่มีใครเสียหายบาดเจ็บอะไรที่บ้านผมสลอไอ้บ้านเสาธงชัยไม่มี
ปกติครับ
ตอนนี้ก็จะเหลือแต่ผู้ชายใช่ไหมฮะ
ครับครับ
อยู่ในบ้าน
เอาแล้ว
มีเสียงขึ้นอีกแล้วนะฮะ
อ๋อ
ตรงนี้บ้านเสาธงชัย
อืม ครับ
เห็นไหมครับ
ของตอนนี้เหลือสัก 10% ได้ไหมเนี่ยเสาธงชัยบ้าน
ประมาณ 10% ครับ
อืม
ประมาณ30 กว่าคนนี่แหละ
ครับ
ครับผม
อืม
เพราะว่าช่วงที่สองเขาเคลื่อนย้ายออกไปหมดครับ
ครับ
อ๋อ
ไอสัมภาษณ์ต่อเดี๋ยวผมจะโพสต์ให้
โอเค แล้วเมื่อคืนพักกันอยู่ที่ไหนครับอยู่แบบใดครับ
เมื่อคืนก็
พี่ยุ
นั่ง
อ่า
อยู่หน้าบังเกอร์เนี่ยก็ออกมานำทางมันยังเนี่ยนะครับ
อยู่น้ำทางน้ำยังกับพี่
ครับกับเมืองมัน เพราะมันตกอ้อมบ้านเลยนะเพราะมันอันนี้ก็เสื้อผู้บ้านนะครับเสื้อรักบ้านเพิ่นเพราะพุ่นใหญ่มากหลายเทื่อบ่เคยเขาจักเทื่อนะครับอยู่นี่
หาเมื่อคืนเขาว่ามาหลายแห้งบ่ครับเมื่อคืน
โอ้ยเมื่อคืนนี่เป็นพอเป็นพันหมดแล้วผมว่า
โอ้
ตกรอบบ้านเลย
<laughs> ตบรอบบ้านแล้วสเก็ตเนี่ยเขามาในบ้านนี่เลยครับ เพราะมันยิ่งโดนกว่าอันทุกวันก่อนวันที่4นะครับวันที่4ก็จะยิ่งประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ
เรียกว่าเที่ยวนี้หนักที่สุด
นี่มันเกือบ 4 ชั่วโมงครับ
หนักสุดเทรอบเลย หนักที่สุดเลยแหละ
อยู่ว่าหนักที่สุด
ครับแล้วก็ทั้ง
หนักที่สุดเลยแหละ
อ่า
โต๊ะทั้งอ้อมน้ำยืนน้ำยางน้ำครับรอน้ำยืนก็มีนะครับแถวนี้มันไก่แห้งนะเพราะมัน
อืม
สถานการณ์หนักกว่าเก่าแห้งหนักหลายครับ
โอ
<laughs> เบิ่งจากวิธีกระสุนแล้วมัน
้
การโต้ตอบก็สมดุลกันล่ะแต่ว่ามันนั่นกัน ไทยเขาก็ ยิ่งแน่นอนของเขาอยู่ไทยก็ได้
ว่าอืม
<laughs> ครับ เมื่อเช้าผมก็โทรไปถามเขมรกันนี้กัน
ว่า
ครับเขมรกัน ทั้งไข่ออกจากฐานปัญญาข้าวได้ยิ่งไทยของไทยตกคักแห้งครับ
อ๋อ
ของโทรไปถามเขมรเมื่อเช้าเขมรโทรมากันเขมรออกจากฐานมาได้เลยครับอยู่ฐานปัญญาข้านี่
ว่า อ๋อตอนอยู่ในฐาน
ครับอยู่ในฐานกัน <laughs> โอ้ย
อื ม แต่ไอเสียงหึมหึมอยู่เมื่อกี้คือกำลังแสดงว่ามีนี่
ครับกำลังเริ่ม กำลังเริ่มครับ
อืม
กำลังปะทะกันแหละ
อ่าเริ่มนะสิ
คาดว่ากำลังปะทะกันนะ
ครับผม
เมื่อกี้นะได้ยินเสียงนะ
ครับครับ ครับ
ครับ
แล้วมันตึงนี่เนาะตึงนี่ให้พญาโลนนี่
ทำไมไปยามมือเช้าอยู่ในไห้บ่มีหยัง
บอล
นี่นั่นมันเล่นน้อย
บอลแรกพวกปืนข้อมันยังคือกันสิ
นี่ถือว่าหนักเอาหนัก
ครับ
แต่รอบๆนอกบ้านเมื่อคืนก็เสียงสนั่นอยู่แต่ว่าบ่ทันรู้ว่าจุดไหนเป็นจุดไหนครับก็ ยังท่านออกสำรวจบ่ แน่ชัดปานใดแต่ว่าอยู่ในไร่ในนานี่ตกอยู่ครับ
อืม อืม
แต่ในบ้านบ่มีครับ
ในบ้านบ่มี
ครับ
ปลอดภัยอยู่ทุกหลัง
ครับครับ
อืมกะว่าหลายปานใดครับเมื่อคืน
เมื่อคืนนี้ ก็หลายพอสมควรครับประมาณ2 ชั่วโมงเศษๆแต่ 6 โมงจนมาฮอด3 ทุ่มเกือบ4 ทุ่มครับเมื่อคืน
อืม
ตอนเช้าก็4 5 ทุ่ม
ถือว่าหนักกว่าทุกรอบบ่ครับเหตุการณ์เมื่อคืน
ก็ มันก็อยู่ในบ้านก็ถือว่า ก็มันบ่กระทบกระทั่งแฮงมันรอบนอกบ้าน
อืม
ถือว่า แห้งพอสมควรอยู่
ครับอืม ตอนนี้พี่น้องเข้าในบ้านนี่ออกเบิดไปตอนนี้
ก็ยังแต่ชายฉกรรจ์และเด็กน้อยและผู้เฒ่าก็ออกไปเป็นส่วนมากครับ
อืม
ครับณจุดนี้คือบ้านโศกคำป้อมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านของฝั่งไทยที่ติดตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาขณะนี้เนี่ยในหมู่บ้านก็จะเหลือแต่ชายฉกรรจ์นะครับก็เตรียมความพร้อมค่อนข้างจะสูงมากเลยทีเดียวนะครับก็จะเห็นว่ามีอาวุธปืนบางส่วนเพื่อจะป้องกันความปลอดภัยในหมู่บ้านแล้วก็ป้องกันทรัพย์สินในหมู่บ้านแห่งนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปตรงไปที่มันบอมเจอแล้ว
อ๋อ
ใกล้ฐานปืนใหญ่
พาไปดูจุดที่บอมใช่ไหมครับ
ครับผม
ซอยนี้ซอยที่สองกันลงไปเลย
อ่า
ครับผม
ลงไปอีกประมาณ
ประมาณจัก800 เมตร
แล้วก็เจอนี่มันยิ่ง
จะ เจอหลุมลูกข้างทางเลยครับ
บรรยากาศในกลุ่มมันมีมัด
ครับมันจะเข้าไปในสวนยางมี
โอเคโอเค
หลุมลูกปืนอยู่
แล้วถนนนี่ตะเลิดไปทะลุพุ่นบ่ทะลุคือบ่
ทะลุตาแทนได้ครับ
โอเค
ทอดห้วยน้ำใสตาแทนได้เลย
โอเคโอเค
คืนถ้าเทียบถึงความรุนแรงกับวันที่4กับเมื่อคืนนี้จะ
แรงกว่า
เมื่อคืนแรงกว่า
ครับ
เราดูจากการถี่ของลูกกระสุน
อ่า
เสียงปืน
ครับ ถี่กว่าเยอะครึ่งต่อครึ่ง
ครับ อ๋อ
นี่
ครับตอนนี้ชาวบ้านบ้านโศกขามป้อมผู้หญิงก็จะไปที่ศูนย์อพยพหมดละ
ครับไปที่นู่น
ผู้ชายเนี่ยจะเหลือเยอะไหมฮะ
ก็อยู่อย่างชุดชลบนี่ก็ หัวหน้าคุ้มพวกเนี้ยมีเยอะยังอยู่
บ้านแห่งนี้เนี่ยบอกว่าใกล้พรมแดนที่สุดแล้วใช่ไหมฮะ
ใกล้ใกล้สุดละ
ประมาณกี่กิโลเมตร
ถึงสองวะกิโลครึ่งประมาณเนี้ย
2 กิโลกว่า
ถึงซ้ำแต่นี่นะ
ก็จะถึงซำแต่แล้วก็จะไปถึงตัวที่ว่าค่ายทหารของเขมร
ใช่
ก็ค่อนข้างจะอันตรายมาก
ใช่
ครับครับ
ประมาณนี้
ตอนนี้สภาพของ ความเป็นอยู่ของชาวบ้านโศกคำป้อมที่เป็นมาอย่างนี้ฮะที่เห็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่เนี่ยประมาณตั้งแต่วันที่4ใช่ไหม
ใช่วันที่4ตั้งแต่วันที่4
5 6 7ก็
ตอนเย็นวันที่4เลย
ครับเย็นวันที่4ตอนนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะฮะ
ครับวันที่3แล้ว
ตอนนี้ขวัญกำลังใจของชาวบ้านเป็นไงบ้าง
ก็กลัวกันอยู่ ยังไม่มีใครกล้าเข้ามา
ครับครับ คิดว่าเป็นเพราะอะไรเมื่อวานนี้ทางแม่ทัพภาค2บอกว่าเจรจาหยุดยิงอะไรเนี่ยแต่ทำไมเมื่อคืนยิงเนี่ย ชาวบ้านเขาวิพากษ์วิจารณ์กันไง
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่ามัน มันก็
น่าจะลงตัวกันได้เนาะถ้าคุยกันจริง
อืม
ชาวบ้านก็หวังว่าจะลงตัวกันได้นะ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงถึงจะยิงกลับมาอีก
อืม
ก็ดูข่าวก็โล่งใจนะ
ช่วงแรก
ดูข่าว
ช่วงแรกที่ว่าหยุดยิงกันจริง
ก็โทรไปหาแม่บ้านพวกนี้ก็
โทรหาญาติแล้วว่าจะให้กลับมาบ้านกันแล้ว
พี่น้องอย่างนี้ก็ให้เตรียมตัวกลับบ้าน
ๆอืม
นี่ก็มา ก็ยิงกันอีก
ซึ่งตอนนั้นแม่บ้านครอบครัวผู้หญิงก็กลับมาแล้วด้วย
กลับมาแล้วด้วยครึ่งหนึ่ง
ก็คือเมื่อช่วงค่ำเมื่อคืนนี้ ประมาณครึ่งหนึ่ง
ประมาณครึ่งหนึ่ง
แต่พอมีเหตุปะทะอีกต้องรีบออกไปอีก
ต้องรีบออกไปอีก
ทางการเขามีการมาแจ้งล่วงหน้าไหมครับว่าอย่าเพิ่งเข้ามานะครับคืออย่าเพิ่งให้ผู้หญิงกับเด็กเข้ามา ในช่วงวานเนี้ยมันมีสัญญาณอะไรทางการเขาบอกอะไรเราไหมฮะ
ไม่มีเลย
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 ใครมาประสานงานอะไร
ไม่ได้บอก
อ๋อตอนนี้เราก็วางใจสิฮะใช่ไหมฮะช่วงบ่ายเมื่อวานก็วางใจว่า
ใช่ใช่ ก็ดูข่าวว่าเขาเจรจากันได้
ไม่มีอะไร อ๋อ
ก็เราก็ ไงเขาก็หยุดยิง
อืม
แต่นี้มาถึงบ้านแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยก็เอากลับอีกแล้ว
อืมก็ได้ยินเสียงปืน
พวกผมก็ตั้งแต
ครับ
่ 5 โมงกว่า
อืม
ก็เข้าหลุมตั้งจนถึง6 ทุ่มถึงมันถึงได้หยุดยิงกัน
ครับครับ
ก็มาเริ่มอีกประมาณสักชุดหนึ่งก็ประมาณตี 1
ครับ
อืม
อืม
ตี 5คืนนี้
ประมาณสิ้นสุดจริงๆก็ประมาณตี
อืม
5ใช่ไหมฮะเสียงปืน
ครับ
ใช่
ประมาณตี 5
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ผมยังได้ยินเสียงอยู่
ครับ
อ่า
นะฮะชุดหนึ่งประมาณ2
อ่า
โมงเช้าเนี่ยอยู่แถว ภูมะเขือ
อืม
แม่นครับแม่นอยู่แม่นอยู่แค่คู่เคย
ผมผ่านมาทางภูมิสลอนเมื่อกี้นี้
ใช่
ยังได้ยิน